การทักทายต่อเพื่อนคริสเตียนที่รักยิ่ง โรมบทที่ 16 ข้าพเจ้าขอฝากน้องสาวของเราไว้กับท่านคือเฟบี ผู้เป็นผู้รับใช้ในคริสตจักรที่อยู่เมืองเคนเดีย ขอท่านรับนางไว้ในองค์พระผู้เป็นเจ้าตามสมควรแก่วิสุทธิชน และขอให้ท่านช่วยนางในทุกสิ่งที่นางต้องการ เพราะนางได้ช่วยสงเคราะห์คนหลายคนรวมทั้งข้าพเจ้าด้วย ขอฝากความคิดถึงมายังปริสซิลลาและอาควิลลา ผู้ร่วมงานกับข้าพเจ้าในพระเยซูคริสต์ ผู้ซึ่งได้ยอมพลีชีวิตของเขาเพื่อป้องกันชีวิตของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขอขอบพระคุณทั้งสอง และมิใช่ข้าพเจ้าคนเดียว แต่คริสตจักรทุกแห่งของพวกต่างชาติก็ขอบพระคุณเขาด้วย และขอฝากความคิดถึงมายังคริสตจักรที่อยู่ในบ้านเขาด้วย ขอฝากความคิดถึงมายังเอเปเนทัสที่รักของข้าพเจ้า ผู้เป็นคนแรกที่เข้ามาเชื่อในพระคริสต์ในแคว้นอาคายา ขอฝากความคิดถึงมายังมารีผู้ได้ตรากตรำทำงานหนักเพื่อเราทั้งหลาย ขอฝากความคิดถึงมายังอันโดนิคัสกับยูเนอัส ผู้เป็นญาติของข้าพเจ้า และได้ถูกจองจำร่วมกับข้าพเจ้า เขาเป็นคนมีชื่อเสียงดีในหมู่อัครสาวก ทั้งได้อยู่ในพระคริสต์ก่อนข้าพเจ้าด้วย ขอฝากความคิดถึงมายังอัมพีอัสที่รักของข้าพเจ้าในองค์พระผู้เป็นเจ้า ขอฝากความคิดถึงมายังอูบานัสผู้ร่วมงานกับเราในพระคริสต์ และมายังสทาคิดที่รักของข้าพเจ้า ขอฝากความคิดถึงมายังอาเปเลสผู้เป็นที่พอพระทัยของพระคริสต์ ขอฝากความคิดถึงมายังคนในครอบครัวครัวเรือนของอาริสโทบูลัส ขอฝากความคิดถึงมายังเฮโรดิโอนญาติของข้าพเจ้า ขอฝากความคิดถึงมายังคนในครัวเรือนนาซีซัสที่อยู่ในองค์พระผู้เป็นเจ้า ขอฝากความคิดถึงมายังตรีเฟนาและตรีโฟสาผู้ปฏิบัติงานในฝ่ายองค์พระผู้เป็นเจ้า ขอฝากความคิดถึงมายังเปอร์ซิสที่รักผู้ได้ปฏิบัติงานมากมายฝ่ายองค์พระผู้เป็นเจ้า ขอฝากความคิดถึงมายังรูฟัสผู้ที่ทรงเลือกไว้ในองค์พระผู้เป็นเจ้า และมารดาของเขา มารดาข้าพเจ้าด้วย ขอฝากความคิดถึงมายังอาสินทีทัส ฟะเลโกน เฮอร์เมส ปัตโลบัส เฮอร์เมส และบรรดาพี่น้องที่อยู่กับเขาเหล่านั้น ขอฝากความคิดถึงมายัง ฟีโลโลกัส ยูเลีย และเนเรอัส กับน้องสาวของเขาและโอลิมปัสกับบรรดาวิสุทธิชนที่อยู่กับคนเหล่านั้น จงต้อนรับกันด้วยธรรมเนียมจุ๊บอันบริสุทธิ์ บรรดาคริสตจักรของพระคริสต์ขอฝากความคิดถึงมายังท่านทั้งหลายด้วย พี่น้องทั้งหลาย ข้าพเจ้าจึงขอวิงวอนท่านให้สังเกตดูคนเหล่านั้น ที่ก่อเหตุทะเลาะวิวาทกัน และทำให้คนอื่นหลงไป ซึ่งเป็นการผิดคำสอนที่ท่านทั้งหลาย ได้เรียนมา จงเมินหน้าจากคนเหล่านั้น เพราะว่าคนเหล่านั้นไม่ได้ปฏิบัติพระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา แต่ได้ปฏิบัติท้องของตัวเอง และได้ล่อลวงคนซื่อให้หลงด้วยคำดีคำอ่อนหวาน การซึ่งท่านทั้งหลายได้เชื่อฟังก็เลื่องลือไปถึงคนทั้งปวงแล้ว ข้าพเจ้าจึงมีความยินดีเพราะท่านทั้งหลาย แต่ข้าพเจ้าใคร่ให้ท่านทั้งหลายเป็นคนฉลาดฝ่ายการดี และให้เป็นคนโง่ฝ่ายการชั่ว ไม่ช้าพระเจ้าแห่งสันติสุขจะทรงปราบซาตานให้ยับเยินลงใต้ฝ่าเท้าของท่านทั้งหลาย ขอพระคุณของพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราจงอยู่กับท่านทั้งหลายเทอญเอเมน ทิโมธีผู้ร่วมงานกับข้าพเจ้า ลูซิอัส ยาโสนและโสสิปาเทอร์ บรรดาญาติของข้าพเจ้าฝากความคิดถึงมายังท่านทั้งหลาย ข้าพเจ้าเทอร์ทิอัส ผู้เขียนจดหมายฉบับนี้ขอฝากความคิดถึงมายังท่านทั้งหลายในองค์พระผู้เป็นเจ้า กายอัสเจ้าของบ้านผู้เลี้ยงดูข้าพเจ้าและเป็นผู้บำรุงคริสตจักรทั้งหมดฝากความคิดถึงมายังท่าน เอรัสทัสสมุห์บัญชีของเมืองและ คาทัสซึ่งเป็นพี่น้องฝากความคิดถึงมายังท่านทั้งหลาย ขอพระคุณแห่งพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา จงอยู่กับท่านทั้งหลายเทอญเอเมน บัดนี้จงถวายพระเกียรติแด่พระองค์ผู้ทรงฤทธิ์สามารถให้ท่านทั้งหลายตั้งมั่นคงตามข่าวประเสริฐ ซึ่ง ข้าพเจ้าได้ประกาศนั้นและตามที่ได้ประกาศเรื่องพระเยซูคริสต์ตามการเปิดเผยข้อความอันลึกลับซึ่งได้ ปิดบังไว้ตั้งแต่สร้างโลกแต่มาบัดนี้ได้เปิดเผยให้ปรากฏแล้ว และโดยพระคัมภีร์ของพวกศาสดาพยากรณ์ ตามซึ่งพระเจ้า ผู้ทรงดำรงถาวรได้ทรงบัญญัติไว้ ได้เปิดเผยออกให้ประชาชาติทั้งปวงเห็นแจ้งเพื่อเขาจะได้เชื่อ โดยพระเยซูคริสต์ขอสง่าราศีมีแด่พระเจ้าผู้ทรงสัพพัญญูแต่องค์เดียวสืบๆไปเป็นนิจเอเมน เขียนถึงชาวโรมจากเมืองโครินธ์และส่งโดยเฟบีผู้เป็นผู้รับใช้ในคริสตจักรที่อยู่ในเมืองเคนเคีย เอเมน